อ่าครับวันนี้ครับเป็นบอลนะครับจากยูฟ่าเนชั่นลีกกันอีกแล้วนะครับ คัดมาแปดคู่นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเบิกสกอร์ของเราครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าเรานะครับมีแจกเสื้อฟุตบอลนะครับเกรดพรีเมียมจำนวนยี่สิบรางวัลเพียงแค่ทุกคนนะเข้ากลุ่มนะครับ บี เอส สี่ สี่ นะครับ แอท บี เอส สี่ สี่ แล้วก็ไปทายผลกันได้เลยนะครับทายผลว่าคู่ที่แอดเอามาให้ร่วมกิจกรรมนั้นจะยิงประตูสกอร์รวมเนี่ยกี่ลูกนะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยนะครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมซึ่งจะเป็นคู่ไหนในทั้งแปดคู่ที่แอดหยิบยกกันมาวิเคราะห์เนี่ยก็ต้องรอดูเอานะครับก็จะต้องรอรอดูคลิปให้จบนั่นแหละถ้าใครอยากจะได้เสื้ออยากได้จะได้เสื้อฟรีในกิจกรรมนี้นะก็ต้องรอดูคลิปให้จบครับว่ามันจะอยู่ที่ คู่ไหนนะครับ วันนี้ครับก็เอามาแปดคู่นะครับโครเอเชียโปรตุเกสโปแลนด์สกอตแลนด์เซอร์เบียเดนมาร์กสเปนสวิตเซอร์แลนด์บัลแกเรียเบลารุสนะครับคอซอวอลิทัวเนียลักเซมเบิร์กนะครับไอร์แลนด์โรมาเนียไซปรัสนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับที่หยิบยกกันขึ้นมาถ้าเกิดว่า กดติดตรงกดติดตามกันแล้วนะครับกดเข้ากลุ่ม บี เอส ซี ซี กลุ่มไลน์เบิกสกอร์แล้วนะครับ จริงๆต้องเข้านะกลุ่มเบิกสกอร์นะเพราะว่าจะมีทีเด็ดมีแนวทางที่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับเพื่อให้กับทุกคนเนี่ยได้ ได้ไปลงทุนเดิมพันนะครับต่อเนื่องนะครับได้อย่างดีเลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเข้ากลุ่มแล้วนะครับพร้อมที่จะ ร่วมสนุกแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับวันนี้ก็จะเน้นที่ยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับอ่ะไปรับชมกันเลย มาเลยครับคู่แรกครับโครเอเชียกับโปรตุเกสนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะเป็นคู่แรกที่เรามาพูดกันในวันนี้ครับกับยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับตารางคะแนนเนาะจะอยู่ในกลุ่ม A นะครับโปรตุเกสมีสิบสามแต้มอยู่อันดับหนึ่งของตารางส่วนโครเอเชียอยู่อันดับสองมีเจ็ดแต้มนะก็ถือว่าทรงๆอยู่นะครับ นะต้อง ต้องยิงหน่อยอ่ะโครเอเชียต้องเอาหน่อยเพราะว่าก็ถ้าอยากที่จะเข้ารอบก็ต้องเอานิดนึงนะครับผม ห้านัดหลังสุดนะครับก็มีการ เจอกันมาแล้วบ้างนะครับผมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโปรตุเกสเนี่ยชนะ อ่าสี่นัดนะครับ เสมอหนึ่งนัดนะครับผมไปชนะโครเอเชียได้เลยฮะ สองหนึ่ง นะครับชนะสกอตแลนด์ สองหนึ่ง นะครับชนะโปรตุเกส สามหนึ่ง เสมอกับสกอตแลนด์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะกับโปแลนด์ ห้าหนึ่ง นะครับ อ่าโครเอเชียนะครับแพ้สองชนะสองเสมอหนึ่งนะครับผมก็ แพ้โปรตุเกส สองหนึ่ง นะครับชนะโปแลนด์ หนึ่งศูนย์ ชนะสกอตแลนด์ สองหนึ่ง เสมอกับโครเอเชียเสมอกับโปแลนด์นะครับ สามสาม นะครับและก็นัดล่าสุดครับแพ้สกอตแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะส่วนมากจะเป็นโปรตุเกสชนะหมดเลยนะครับ โปรตุเกสเสมอ หนึ่งหนึ่ง โปรตุเกสชนะ สี่หนึ่ง นะครับโปรตุเกสชนะ สามสอง นะครับโปรตุเกสชนะ สองหนึ่ง มีนัดเดียวครับที่โครเอเชียชนะจะเป็น นัดก่อนล่าสุดเนี่ยนะฮะเป็นชนะไป สองหนึ่ง ครับ ห้านัดหลังสุดชนะแค่ครั้งเดียวจริงๆครับโครเอเชียเนาะ มาดูนักเตะของโครเอเชียกันบ้างนะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้ครับ พาซาลิกนะครับผมทางด้านของลูก้าโมดิตก็ลงได้นะโคซาวิกเพอริซิกซูชิกนะครับซาเรต้าคาซูตาโร่โซซาโคตัสกี้กวาดิโอกับประมาณนี้ครับและนักเตะทุกคนเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับฟิตเปรี้ยเต็มร้อยครับมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับส่วนโปรตุเกสครับเหมือนเดิมมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับมีบาดเจ็บสองคนด้วยนะครับปาลินย่านะครับแล้วก็เปโดกอนซาเลสนะครับที่มีการบาดเจ็บนะฮะ ถือว่าเจ็บไปสองนะครับแต่ก็ยังมีตัวดูดม้าอย่างราฟาเอลเลอานะครับคริสเตียโนโรนัลโดเนโตเนเวสเฟอร์นันเดสบูโน่นะฮะ เบอร์นาโตนะเวอิกาซิลวาดาโลเมนเดสนะผู้รักษาประตูเป็นคอสตานะฮะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับต้องบอกว่าขึ้นเกมทางอ่าเลอาได้อยู่นะครับเลอาราฟาเอลเลอาโรนัลโดอะไรอย่างนี้นะครับตึงนะและฟอร์มกำลังโอเคนะฟอร์มกำลังมายิงรัวๆด้วยนะครับแต่แอดมองว่าโปรตุเกสฟอร์มมันมาขนาดเนี้ย มันอาจจะแผ่วในนัดนี้ได้นะครับอาจจะไม่ได้เต็มที่เล่นแบบชิลๆนะครับเล่นแบบกักแรงไว้เพราะว่าเข้ารอบแล้วไงก็เลยแบบว่าเล่นชิลๆแอดคิดว่าคู่นี้นะครับอาจจะจบที่ เป็นโครเอเชียที่เฉือนเอาชนะไปได้ในสกอร์สองประตูต่อหนึ่งไม่ก็ สามสอง ก็ได้นะเพราะว่าความชิลเกินของโปรตุเกสเนาะ ทำไมต้องชิลเพราะการที่เข้ารอบแล้วเนี่ยเอาตัวเองไปเต็มที่เพื่อที่ จะเอาชัยชนะเนี่ยมันไม่จำเป็นครับมันเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บจะกลับไปเล่นในลีกเนี่ยถ้ามันเจ็บมันเล่นไม่ได้เนี่ยมันไม่คุ้มครับยิ่งมันอยู่ในช่วงของ การหาเงินนะฮะถ้าเกิดว่าเจ็บไปฟอร์มไม่ดีในสโมสรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะไม่กลับมาติดทีมชาติเนาะคู่นี้แอดว่าโปรตุเกสเล่นแบบชิลๆเล่นแบบ safe ๆนะและเป็นโครเอเชียที่ชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ มาดูกันที่โปแลนด์นะครับเจอกับสกอตแลนด์นะครับผมสกอตแลนด์นะไม่ใช่สกอตไบต์แม่งถ้าเป็นสกอตไบต์นี่เอาไว้ขัดหม้อนะฮะแต่นี้จะเป็นสกอตแลนด์นะก็เป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนั่นแหละนะครับผม ที่มีโปรตุเกสที่เข้ารอบแล้วแล้วก็โครเอเชียอยู่ด้วยนะโปรตุเกสกับสกอตแลนด์ตอนนี้อยู่อันดับที่สามกับอันดับสี่มีแต้มเท่ากันนะครับก็คือสี่แต้มนะครับผลงานนะครับห้านัดหลังสุดบอกเลยว่าหนัก อาการหนักทั้งคู่ครับสกอตแลนด์ครับไปแพ้โปแลนด์ สามสอง นะครับแพ้โปรตุเกส สองหนึ่ง แพ้โครเอเชีย สองหนึ่ง เสมอกับโปรตุเกส ศูนย์ศูนย์ ส่วนนัดล่าสุดครับชนะโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะหนักแต่ก็ยังดีอยู่นะที่นัดล่าสุดยังมีชัยชนะอยู่บ้างนะครับ เป็นการเฉือนชนะโครเอเชียมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางด้านของโปแลนด์นะฮะก็ถือว่าหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะครับชนะสกอตแลนด์ สามสอง นะครับแพ้กับโครเอเชีย หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้กับโปรตุเกส สามหนึ่ง เสมอกับโครเอเชีย สามสาม และนัดล่าสุดนะครับพ่ายแพ้กับโปรตุเกส ห้า ประตูต่อหนึ่งเลยโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น <laughs> หนักนะครับหนักนะถือว่าสี่นัดหลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยครับโปแลนด์เคยเจอกันมานะครับก็ห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาก็จะเป็นสกอตแลนด์ที่ชนะไป หนึ่งศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับเสมอกัน สองสอง เมื่อปี สองพันสิบสี่ เช่นกันนะครับและในปี สองพันสิบห้า ก็เสมอกัน สองสอง นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วน ปีล่าสุดที่เจอกันก็คือ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นโปแลนด์ที่เฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับก็ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงนะครับทางด้านของโปแลนด์ตอนนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับจาน เบนาเรกก็เจ็บอยู่นะครับเบเรซิกี้ก็เจ็บอยู่นะครับซีมันสกี้ก็เจ็บอยู่นะครับโอ้โหเจ็บสี่คนเลยนะครับ นิยมใช้แผน สาม ห้า สอง และคาดว่าในวันที่จะเจอกันกับสกอตแลนด์เนี่ยก็จะเจอ สาม ห้า สอง ด้วยนะครับโปแลนด์นะแท็กนะครับบาสกี้ซาเลฟกี้เซลินกี้โรมันซุกมาร์คซุกนะครับเจคามินสกี้วารูโควิชนะครับผมเตียสคอฟกี้นะครับกิลมอร์แล้วก็บูก้านะผู้รักษาประตูนะครับเป็นประมาณนี้แหละนะครับอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะเพราะว่าตัวหลักๆเด่นๆจริงๆเนี่ยเจ็บไปครับก็คือเลวานนะฮะ โปแลนด์จริงๆก็เลวานดอฟสกี้แบกมาตลอดนั่นแหละนะครับ ส่วนสกอตแลนด์ครับเรามาดูตัวผู้เล่นกันนะครับสกอตแม็กโทมิเน่นะคอนเวย์นะครับด้านคริสตี้นะแม็กคีนกิลมอร์แฮนรี่ซูตา รัสตันโรเบิร์ตสันนะผู้รักษาประตูเป็นกอร์ดอนมีการบาดเจ็บเนี่ยคนเดียวก็คือเชอาดัมนะครับ ก็ คู่นี้นะครับเอาจริงๆแล้วนะดูจาก ฟอร์มการเล่นแล้วนะครับแอดให้ไปที่ทางด้านของอ่า สกอตแลนด์นะ โปแลนด์เนี่ยจริงๆแล้วผู้เล่นเนี่ย ถึงแม้ไม่มีตัวแบกอย่างเลวานแต่จริงๆแล้วตัวผู้เล่นก็ดีอยู่นะครับแต่ด้วยความที่มั่นใจความมั่นใจของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีคือแพ้มาตลอดและบวกกับตัวผู้เล่นของสกอตแลนด์เนี่ยมีความสดกว่านะครับวิ่งได้ดีกว่านะครับเนี่ยแบ็กซ้ายโรเบิร์ตสันเนี่ยขึ้นลงได้แม็กโทบิเนียเนี่ยถึงแม้จะเป็นกองกลางแต่ก็ไล่ press ไล่บี้ได้ดีแน่นอนนะครับคอนเวย์ที่อยู่กองหน้าก็แค่รอยิงนะครับบางทีแม็กโทบิเนียก็จะยิงไกลครับผู้รักษาประตูก็จะยิงตรงรับกระชอกยิงออกปัดเข้าอะไรเงี้ยมาเข้าทางคอนเวย์ยิงไปนะแอดคิดว่าสกอตแลนด์น่าจะชนะโปแลนด์นะครับด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ครับ มาต่อกันที่เซอร์เบียนะครับกับเดนมาร์กนะครับลองมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาในกรุ๊ปที่สี่กันบ้างนะครับคู่นี้นะอยู่อันดับที่สองกับอันดับที่สามนะฮะซึ่งอันดับหนึ่งของสเปนเนี่ยเข้ารอบเข้ารอบไปแล้วนะครับอันดับหนึ่งสเปนเข้ารอบไปแล้วแต่เดนมาร์กอันดับสองอยู่มีอยู่เจ็ดแต้มครับเซอร์เบียอยู่อันดับสามมีห้าแต้มยังลุ้นนะครับลุ้นเข้ารอบกันได้อยู่ครับสองทีมนี้นะครับ อ่า ห้านัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่าหนักครับเซอร์เบียดูตัวหนักก่อนไหมล่ะอ่ะดูตัวหนักกันก่อนเลยนะครับเซอร์เบียเนี่ยถึงบอกเลยว่าอาการหนักนะเสมอกับสเปนนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับแพ้ให้กับเดนมาร์ก สองศูนย์ นะครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับแพ้สเปน สามศูนย์ และนัดล่าสุดนะครับไปเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วนเดนมาร์กก็ต้องบอกว่าเริ่มหนัก ไม่ได้บอกว่าแบบว่าหนักเลยนะ บอกว่าเริ่มหนักเพราะว่ามีสองนัดก่อนนะที่ยังชนะอยู่นะครับ ชนะสวิตเซอร์แลนด์ สองศูนย์ ชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ นะครับ แล้วก็สามนัดหลังสุดเนี่ยยังไม่ชนะเลยนะครับ ไปแพ้ให้กับสเปน หนึ่งศูนย์ นะครับ เสมอกันกับสวิตเซอร์แลนด์ สองสอง และนัดล่าสุดแพ้สเปน สองหนึ่ง ครับ การเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะครับ จะเป็นเดนมาร์กครับที่ชนะเซอร์เบียไป สามหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับ เดนมาร์กชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ นะครับ ไปปี สองพันสิบห้า นะครับ เดนมาร์กชนะเซอร์เบีย สามศูนย์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ในบอลยูโรครับ แล้วก็ในเนชั่นลีกครับ เดนมาร์กล่าสุดที่เคยเจอกันครับ เดนมาร์กชนะเซอร์เบียไป สองศูนย์ เท่ากับว่าเดนมาร์กชนะไป สี่ ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง โดยที่เซอร์เบียเนี่ยไม่เคยชนะเดนมาร์กได้เลยนะครับ อ่ะ เดนมาร์กครับ มาดูนักเตะกันดีกว่านะครับ โอ้ก็ต้องบอกว่า ชื่อชั้นเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ และเหมือนว่าจะฉับเอาคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยไปเล่นหน้าคู่กับฮอยลุนเลยครับ แผน สามหนึ่งสี่สอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเกมเริ่มแล้วเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยก็สุดยอดเลยนะ ถือว่าได้เห็นบทบาทของเอริกเซนซึ่งแอดว่าเล่นได้เลยนะครับ สามารถเล่นได้นะ แต่ว่าจริงๆถ้าเล่นตรงกลางเนี่ย น่าจะดีกว่านะครับผม ฮอยลุนครับคริสเตียนเอริกเซนนะครับ ฮอยเบิร์กนะครับ ดัสการ์ด นอร์การ์ดเนี่ยคริสเตนเซนเนี่ยเวสการ์ด เนลสัน ผู้ผู้รักษาประตูเป็นชไมเคิลนะครับ มีโจอาคิมเมเล่นะครับที่เจ็บนะครับผม โอเค เรามาดูนักเตะของ เซอร์เบียกันบ้างดีกว่านะ วลาโควิก มิโตรวิกนะครับผม ซิตโควิกนะ โอ้โห ซิตโควิกเยอะนะ กูเดล มักซิโมวิกนะ มิเลนโควิก บาบิช เทอร์ซิต เวลโควิชนะ ผู้รักษาประตู เปโดวิชนะครับ เปโตรวิช ก็บอกว่าวิชเยอะเหลือเกิน สลาอิชนี่คือเยอะจัดนะครับ ไม่เข้าใจแม่เหมือนกันนะ สลาอิชนี่เยอะจัดๆเลยนะ อีวานลิอิชนะครับ อีวานอิลิชนะครับ เจ็บหนึ่งนะครับ มาโกกูชิช เจ็บนะครับ เวลโก เบอร์มาเซวิกนะฮะ เจ็บอีกนะครับ เจ็บสามคน แต่เอาจริงๆแค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ วราโควิด มิโตรวิช ลงได้นี่เอาเรื่องแล้ว คู่นี้นะครับ แอดบอกเลยว่าแม้ว่าฮอยลุนเนี่ยจะแบบว่าไม่ค่อยดีในสโมสร แต่ในทีมชาติแอดก็บอกตลอดว่าค่อนข้างที่จะเล่นดีนะ แล้วในสี่นัดหลังสุด ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ย นะ ทางด้านของอ่าเซอร์เบียไม่เคยชนะเดนมาร์กได้เลย แต่แอดว่าควันนี้แหละที่เซอร์เบียจะชนะ เพราะว่ามีตัวดูดม้านะครับ อย่าง นี่แหละวราโควิก ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นเดอะแบกของยูเว่นะครับ แอดคิดว่าคู่นี้วราโควิกแล้วมิโตวิชเนี่ยยิงให้ แอดว่าเซอร์เบียชนะ สามหนึ่ง ครับ คู่นี้ครับ สเปนเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม อ่า สเปนอยู่อันดับหนึ่งของตารางในกรุ๊ปที่สี่นะครับมีอยู่สิบสามแต้มนะครับเข้ารอบชัวร์แล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ดูทรงก็น่าจะตกรอบนะฮะเออดูทรงก็น่าจะตกรอบนะฮะ มีอยู่แค่สองแต้มเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปดู ผลงานดีกว่านะครับ ก็ตามคาดนะฮะสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวหนักนะครับแพ้สามนะครับชนะแค่ ไม่ชนะเลยอะแพ้สามเสมอสองนะฮะแพ้เดนมาร์ก สองศูนย์ แพ้สเปน สี่หนึ่ง นะครับแพ้ทางด้านของเอ่อ เซอร์เบีย สองศูนย์ นะครับ เสมอกับเดนมาร์ก สองสอง นะครับเสมอกับเซอร์เบีย หนึ่งหนึ่ง นะครับก็คือไม่ชนะใครเลยอ่ะห้านัดหลังสุดสวิตเซอร์แลนด์ไม่ชนะใครเลยอ่ะนะครับส่วนสเปนเนี่ยนะฮะ ห้านัดหลังสุดนะครับชนะ ค่อนข้างเยอะนะฮะชนะถึงสี่เสมอหนึ่งเลยนะครับเสมอเซอร์เบีย ศูนย์ศูนย์ นะนอกนั้นชนะหมดชนะสวิตเซอร์แลนด์ สี่หนึ่ง นะครับชนะเดนมาร์ก หนึ่งศูนย์ ชนะเซอร์เบีย สามศูนย์ นะครับ และก็นัดล่าสุดนะครับไปชนะทางด้านของเดนมาร์ก สองหนึ่ง ครับผลงานห้านัดหลังสุดนะครับอืมก็จะเป็นสเปนนะที่ชนะเป็นส่วนมากนะครับ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เช่นกันในบอลยูโรนะครับส่วนทางด้านของปี สองพันยี่สิบสองครับสเปนชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ในปีเดียวกันสวิตเซอร์แลนด์มาชนะ สเปนเป็นการแก้แค้นไปนะครับด้วยการชัยชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเลยนะครับสเปนชนะไป สี่หนึ่ง ครับ ก็เอาจริงๆมันเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างรู้ผลนะฮะ สวิตเซอร์แลนด์ที่น่าจะตกรอบแน่นอนแล้วคงเล่นด้วยความหมดอาลัยตายอยากนะ ต้องพูดว่าหมดอาลัยตายอยากจริงๆนะครับผม ส่วนสเปนก็กัดกรามเต็มที่ยิงอย่างหนักอย่างหน่วงเพื่ออะไรเพื่อสร้างความมั่นใจอะนะฮะ ให้กับทีมถึงแม้ว่ามาตินซูบิแมนดี้นะครับจะเจ็บนะสเปนแต่ก็ยังมีตัวอื่นๆนะอย่างวิลเลียมเปเรสปีโนโอโมเปดี้นะครับเมริโนคูเรยาราปอสนะครับ ปอโรแล้วก็รายานะ ลงเป็นตัวจริงแถมมีอัลเบโตโมราต้าอะไรอีกก็จัดเต็มนะฮะ โดยที่จริงๆไม่ต้องเต็มขนาดนี้ก็น่าจะชนะทางด้านของ อ่าสวิตได้แบบไม่ยากแล้วครับ ตัวของสวิตเซอร์แลนด์ก็จะมีไซกิรี่นะครับ หน้าเป้านะมีชาก้ารีเดอร์ฟอยเลอร์เฟอร์นันเดสโรดิเกสอามันดาคูมาร์นะ ผู้รักษาผู้รักษาประตูเป็นมาโวโก้นะ ก็ต้องบอกว่า เอาจริงๆก็ ถ้าเทียบระดับนักเตะมาตรฐานการเล่นก็ยังสู้สเปนไม่ได้เลยนะครับ สู้ไม่ได้เลยจริงๆนะฮะ ส่วนนักเตะก็ยังเจ็บอีกนะครับซาคาเรียบูทริดนะครับเอลเวดี้ โอเมราชิกนะครับผมเอบิเซอร์เจ็บนะ มีอาการบาดเจ็บถึงห้าคนเลยนะครับแต่ว่ามิเชล สบิเซอร์นะครับมีอาจจะต้องดูอาการก่อนว่าจะสามารถ เล่นได้ไหมนะครับ วิเคราะห์กันแล้วนะฮะแอร์คิดว่าคู่นี้สเปนน่าจะกดเน้นๆนะ สี่ศูนย์ ใช่ แอร์คิดว่าอาจจะถึง เจ็ดศูนย์ ด้วยซ้ำนะแต่แอร์คงว่าแบบเออ คงไม่ทำกันขนาดนั้นหรอกนะคงจะ สี่ศูนย์ ก็สุดๆแล้วนะ แอร์ให้ สี่ศูนย์ ครับสเปนกับสวิตครับมาต่อที่บัลแกเรียครับเจอกับเบลารุสนะครับอ๋อก็เป็นทีมแบบว่า อ่าโยเกิร์ต <laughs> บัลแกเรียนี่มันโยเกิร์ตบัลแกเรียไง ประเทศที่เด่นในเรื่องของโยเกิร์ตนะครับมาดูกันครับว่าตารางคะแนนเป็นยังไงนะครับคู่นี้อยู่ในกรุ๊ปที่สามนะครับ อยู่เป็นกรุ๊ปเดียวกับไอร์แลนด์นะฮะที่มีอยู่สิบแต้มอันดับหนึ่งของตารางครับบัลแกเรียครับมีอยู่แปดแต้มอันดับที่สองครับเบลารุสอยู่อันดับที่สามมีหกแต้มครับอันดับที่สี่เป็นลักเซมเบิร์กมีแค่สองแต้มนะครับในตอนนี้ห้านัดหลังสุดครับหนักคู่เลยครับแทบจะไม่ค่อยชนะกันทั้งคู่ครับ เบลารุสครับเสมอกับบัลแกเรียมา ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอ กับทางด้านของนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอกับลักเซมเบิร์ก หนึ่งหนึ่ง นะครับ ชนะนะครับลักเซมเบิร์ก หนึ่งศูนย์ นัดหนึ่งนะครับแล้วก็นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับไอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับ ก็เท่ากับว่าชนะแค่นัดเดียวในห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนั่นเองครับเบลารุสนะ บัลแกเรียประเทศโยเกิร์ตของเรานะฮะชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเสมอเบลารุสนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกันนะครับกับลักเซมเบิร์ก ศูนย์ศูนย์ นะครับ แพ้ให้กับไอร์แลนด์นะครับ ห้าศูนย์ นะและนัดล่าสุดนะครับชนะลักเซมเบิร์ก หนึ่งศูนย์ นะครับเอาจริงฟอร์มไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยนะห้านัดหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับบัลแกเรียชนะเบลารุส สองหนึ่ง นะครับบัลแกเรียชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเบลารุสมาแก้แค้นนะครับชนะ สองหนึ่ง ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเบลารุสย้ำชัยในปี สองพันยี่สิบ ชนะ หนึ่งศูนย์ และก็ปีล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นผลเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับ อย่างที่บอก ไอปีก่อนๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่ในปีล่าสุดเนี่ยฟอร์มเนี่ยที่แอดบอกคือไม่ค่อยดีทั้งคู่ครับ เล่นไม่ได้ดีกันทั้งคู่เลยนะครับผู้เล่นก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่หรอกนะฮะบัลแกเรียก็จะเป็นเนี่ยนะฮะ โคลอฟนะครับมิลานอฟนะฮะ เอฟคาเซฟนะครับคราฟนะครับ ปานายโยตอฟนะเพทคอฟเพทเปโตรฟนะครับโปปอฟนะนูลาฟเบอร์เกอร์ผู้รักษาประตูเป็นมิตอฟนะครับมาในแผน สี่สี่สอง นักเตะอาจจะไม่ค่อยรู้จักเนาะแต่ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักเตะในลีกนะครับของบัลแกเรียนั่นแหละนะครับผมเรามาดูตัวนักเตะของเบลารุสกันบ้างนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันนะฮะจะเป็นบาคอฟกี้ครับ ชิซัฟกาโกมิโก้นะปริเซปานะโบเซลอฟยาลอสกี้นะครับผม ซาเบิร์นนะครับโปลิเตวิชมาติโนวิชนะครับผู้รักษาประตูเป็นลาปูคอฟนะฮะ ก็เอาจริงก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันเนาะเอาเป็นว่าบัลแกเรียเนี่ยมาในแผน สี่สี่สอง ครับเบลารุสเนี่ยก็อยู่ในเล่นในแผน สี่สี่สอง เช่นกันนะครับที่เขาชอบเล่นเนาะ แอดว่าคู่นี้ ค่อนข้างที่จะสูสีแบบ สูสีจัดเลยนะครับแอดต้องวิเคราะห์ตามผลงานล่าสุดเลยจริงๆนะคู่นี้นะครับ แอดเชื่อว่าจะเป็น เบลารุสนะครับที่ชนะได้นะคู่นี้นะแอดไม่ให้บัลแกเรียว่ะ บัลแกเรียนี่น่าจะแพ้แต่แพ้ไม่เยอะคู่นี้มันพอๆกันเวลาที่จะเล่นและแพ้ชนะกันมันจะชนะเฉือนกันแค่ลูกเดียวแอดให้เบลารุสชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ต่อมาครับเป็นโคโซโวเจอกับลิทัวเนียนะครับก็เป็นอีกสองประเทศที่ไม่ได้เด่นครับเรื่องฟุตบอลทั้งคู่เลยนะครับ อยู่ในกรุ๊ปที่สองนะฮะ กลุ่มที่สองของลีกซีนะฮะโคโซโวกับลิทัวเนียนะฮะโคโซโวมีเก้าแต้มครับส่วนลิทัวเนียเนี่ยมีศูนย์แต้มนะซึ่งน่าจะตกรอบแน่นอนแล้วครับอันดับหนึ่งเป็นโรมาเนียนะครับสิบสองแต้มแล้วก็โคโซโวเก้าแต้มอันดับสามเป็นไซปรัสมีหกแต้มครับดูจากผลการแข่งขันแล้วนี่น่าจะหนักครับเนี่ยหนักจริงด้วยครับลิทัวเนียเนี่ยนะฮะยังไม่ชนะใครเลยในห้านัดหลังสุดนะครับ แพ้ไซปรัส หนึ่งศูนย์ แพ้โรมาเนีย สามหนึ่ง นะครับแพ้โคโซโว สองหนึ่ง นะครับแพ้โรมาเนีย สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับไซปรัสนะครับ สองหนึ่ง ไม่ชนะใครเลยครับห้านัดหลังสุด โคโซโวครับ แพ้นอร์เวย์ สามศูนย์ แพ้โรมาเนีย สามศูนย์ นอกนั้นชนะหมดเลยชนะไซปรัสมา สี่ศูนย์ ชนะลิทัวเนียมา สองหนึ่ง และนัดล่าสุดชนะไซปรัส สามศูนย์ ครับ เคยเจอกันแค่สองครั้งเองนะครับเป็นโคโซโวที่ชนะทั้งคู่ด้วยครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยชนะไป สี่ศูนย์ นะปี สองพันยี่สิบสี่ ชนะไป สองหนึ่ง ครับตัวผู้เล่นนะครับเราก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับผม โคโซโวครับมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง แม้ว่าสามนัดล่าสุดจะชนะหมดนะครับแต่ไม่มีนักเตะมีอาการบาดเจ็บเลยต้องบอกดูแลร่างกายได้แบบดีมากนะครับประมาณนี้ครับมูริกี้นะครับผม เจโกวานะครับผมจาซารีนะครับผมเบริซาเดลโรวาอาริตี้นะครับผม มูริกประมาณนี้นะครับนักเตะ ก็ไม่มีอาการบาดเจ็บเลยนะครับ แต่ละคนก็พร้อมลงเล่นนะครับผู้รักษาประตูนี่มาจากอิปสวิชทาวน์ด้วยนะครับนักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ ในลีกก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับทีมในเรื่องของประสบการณ์นะครับ มาดูในส่วนของ นักเตะลิทัวเนียกันบ้างดีกว่านะครับ มาในแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับพออัสคัสนะครับโกลูปิคัสนะครับเซอร์วีนะครับ วอโรโจวัสนะครับผมโคซิลอฟนะครับผม ตูติสดิกัสลาซิคัสนะครับคาซูโควัสนะครับผู้รักษาประตูเป็นเบอร์ตาเซียสนะครับผมอ่า ผู้รักษาประตูนี่ก็อยู่อ่า ทางด้านของ บังก้าเนี่ยทีมบังก้า ก็มาตรฐานก็คือไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับทีมจาก ลิทัวเนียเนี่ยไม่ค่อยมีนักเตะที่เป็นสตาร์ดังอะไรเลยแต่ก็ได้ร่วมมาเล่นในรายการเนชั่นลีกตรงนี้นะครับ ดูไม่ยาก โคโซโวชนะแน่นอนครับแอดบอกเลยนะ โคโซโวก็เอาไปเลย สามศูนย์ นะคู่นี้ลิทัวเนียเนี่ยเล่นแบบไม่เอาอะไรเล่นแบบให้มันจบๆไปนะบอกตรงด้วยความที่ตกรอบไปแล้ว โอกาสที่แบบว่าจะแบบอยากเล่นอยากจะฮึดขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยมีคนโคโซโวเนี่ยคือถ้าเกิดว่าชนะอะไรเงี้ยก็ทำให้แต้มมาเยอะมีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับแอดให้โคโซโวชนะ สามศูนย์ ไปเลยครับคู่นี้เพราะมาด้วยความมุ่งมั่น มาครับคู่นี้ครับลักเซมเบิร์กเจอกับไอร์แลนด์นะครับผมกรุ๊ปที่สามนะครับลีก C เนาะ ในตอนนี้นะครับแต้มก็มีเยอะมากครับไอร์แลนด์มีอยู่สิบแต้มนะอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับส่วนลักเซมเบิร์กครับอยู่อันดับสี่มีเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะฮะอ่ามีเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นครับ บัลแกเรียนะฮะ มีแปดแต้มนะอันดับสองตารางส่วนเบลารุสนะครับมีหกแต้มอยู่อันดับที่สามนะฮะ เป็นการเจอกันระหว่างอันดับหนึ่งนะที่มีสิบแต้มกับอันดับสี่ที่มีเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นนะครับคู่นี้ ผลงานครับลักเซมเบิร์กครับค่อนข้างที่จะหนักอีกแล้วนะไม่ชนะใครเลยครับห้านัดหลังสุดแพ้สามเสมอสองนะครับแพ้ไอร์แลนด์ สองศูนย์ นะครับแพ้กับเบลารุส หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกันนะครับ กับบัลแกเรีย ศูนย์ศูนย์ เสมอกันนะครับกับเบลารุส หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับไปแพ้ให้กับทางด้านของบัลแกเรีย หนึ่งศูนย์ อีกนะครับหนักอยู่นะฟอร์มของลักเซมเบิร์กนะฮะ ส่วนไอร์แลนด์ครับ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับไอร์แลนด์ชนะไป สองศูนย์ นะครับ แพ้บัลแกเรีย หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอกันนะครับกับ เบลารุสนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับไปชนะบัลแกเรีย ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะเบลารุส สองศูนย์ นะฟอร์มไอร์แลนด์ดีกว่าอย่างชัดเจนนะ แต่ละคู่นะ เอาตรงๆเนี่ยจะออกสูงแบบว่า เจ้าบ้านยิงตลอดเลยนะ ดูฟอร์มครับดูฟอร์มนักเตะครับ ลักเซมเบิร์กนะมีอาการบาดเจ็บไปถึงสองคนนะครับ มอริสก็เจ็บครับบาเรโรก็เจ็บนะครับลงเล่นได้ในแผน ห้าสามสอง นะครับ โมเรล่าครับเล่นคู่กับโรดิเกสนะครับกองกลางสามคนครับโอเลเซ่มาตินและก็ซินานี่นะครับเล่นหลังห้านะตามสูตรเพราะว่าอาจจะ บุกสู้ไม่ได้ก็เน้นรับดีกว่าอะไรเงี้ยครับผู้รักษาประตูเป็นเปเรร่าครับกองหลังเป็นพินโตนะครับคาสันนะครับผมคันนะครับโนเบิร์นนะฮะเป็นประมาณนี้นะฮะ มีกองหลังอีกคนนึงชื่อโครัชนะ มาดูนักเตะไอร์แลนด์กันบ้างดีกว่านะครับ ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยรู้จักอีกแหละนะแต่ว่าคือรักษาอาการบาดเจ็บได้ดีนะไม่มีใครเจ็บเลยนะครับสมิธนะครับชาวนะครับผมแม็กแคนชาวแบดลี่นะครับสเปนเซอร์แม็กคอนวิลบอลลาร์ดแล้วก็ผู้รักษาประตูก็เป็นชาวเหมือนกันนะครับผมชื่อ ชาวน่าจะเป็นชื่อโหลนะของประเทศ ไอร์แลนด์นะฮะอ่ะคู่นี้นะครับ ง่ายๆเลย ไม่แบบว่ายากอะไรเลยนะครับ พูดง่ายๆเลยนะครับ ว่าไอร์แลนด์ถล่มครับ สามศูนย์ ลักเซมเบิร์กครับ แม้ว่าจะไปเยือนนะแต่ยังไงลักเซมเบิร์กก็ไม่ไหวครับด้วยความที่มันตกรอบไปแล้วเล่นเหมือนหมดอะไรตายอยากเล่นแบบรอโดนแน่นอนไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูได้เลยครับแอดให้ไอร์แลนด์ชนะ สามศูนย์ ครับ อ่ะมาแล้วครับคู่ที่ทุกคนรอคอยนะก็คือคู่ที่เราจะจัดกิจกรรมนั่นเองนะคือโรมาเนียเจอกันกับไซปรัสนะคู่นี้แอดจะไม่วิเคราะห์ให้นะครับผมโรมาเนียเจอกันกับไซปรัสนะฮะ ก็คือให้ทุกคนนะครับทายกันเลยว่าคู่นี้นะผลจะออกอะไรสกอร์รวมจะยิงกันรวมกันเนี่ยเท่าไหร่นะครับถ้าทายถูกก็รับไปเลยนะครับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับยี่สิบรางวัลไปเลยวิธีร่วมกิจกรรม แอท บี เอส สี่สี่ นะเข้าไปทายผลในกลุ่มเบิกสกอร์ของเราเนาะเราจะได้รู้ว่าอ่ะเราทายกันยังไงอะไรอย่างนี้นะครับยี่สิบรางวัลนะแจกวันละยี่สิบรางวัลเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เดี๋ยวเราให้ข้อมูลไปแล้วกันนะคนดูก็ไปวิเคราะห์กันเองนะครับไซปรัสนะฮะ มีอยู่อันดับสามครับมีหกแต้มครับโรมาเนียครับอยู่อันดับหนึ่งมีสิบสองแต้มครับที่จะต้องมาเจอกันเนาะห้านัดหลังสุดก็ประมาณนี้เลยครับไซปรัสก็ไปชนะลิทัวเนียมา หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้โคโซโว สี่ศูนย์ นะครับแพ้โรมาเนีย สามศูนย์ แพ้โคโซโว สามศูนย์ และนัดล่าสุดนะครับชนะลิทัวเนีย สองหนึ่ง ครับโรมาเนียเนี่ยฟอร์มดีกว่านะครับสี่นัดหลังสุดชนะหมดเลยครับ กลายเป็นชัยชนะสี่นัดนะแพ้หนึ่งนัดนะครับผมโรมาเนียแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ สามศูนย์ นะครับส่วนนอกนั้นก็ไปชนะโคโซโว สามศูนย์ ชนะลิทัวเนีย สามหนึ่ง ชนะไซปรัส สามศูนย์ และนัดล่าสุดก็ชนะลิทัวเนีย สองหนึ่ง นะครับ เคยเจอกันแค่สองครั้งเองคู่นี้เป็นโรมาเนียชนะทั้งคู่นะครับ ย้อนไป สองพันสิบเอ็ด เลยฮะโรมาเนียชนะ หกห้า ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ชนะไซปรัส สามศูนย์ นะครับ ตัวผู้เล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สี่สามสาม ครับทางด้านของ โรมาเนียนะฮะ มิฮาอิลาครับดัสกุตครับอาริบัสครับมารินครับสเตนครับ ก็มีบูก้านะรักซินนะครับผมบานคูนะผู้รักษาประตูเป็นนิตานะ เป็นประมาณนี้นะครับส่วนไซปรัสนะครับก็จะมาอยู่ในแผน สี่สามสาม ไม่มีนักเตะเจ็บเหมือนกัน นะฮะ ซันเชียสอาติมาทัสซาราลัมนะครับปานายโยตูอังเดรคาโร ผู้รักษาประตูเป็นดิมิทรีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ไปวิเคราะห์กันเองครับว่าคู่นี้จะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะสกอร์รวมเท่าไหร่ถ้าทายถูกรับไปเลยครับเสื้อบอลเกรดพรีเมียมจากช่องเบิกสกอร์ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับทั้งแปดคู่นะครับที่แอดเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะครับจริงต้องบอกว่าเจ็ดคู่เนาะแล้วก็อีกหนึ่งคู่นี้ก็เราจะให้ทุกคนได้ทายกันนะฮะก็อย่าลืมนะครับ โครเอเชียนะฮะจะชนะโปรตุเกส สองหนึ่ง นะครับโปแลนด์เนี่ยจะแพ้สกอตแลนด์ หนึ่งต่อสาม นะครับเพราะไม่มีเลวานดอฟสกี้แบกแล้วนะสกอตแลนด์นี่มีแต่เด็กที่ค่อนข้างฟิตนะอย่างแม็กโทมิเน่เนี่ยจริงๆก็เป็นตัวทีเด็ดนะครับ จริงหลายคนมองข้ามหลายคนในสบประมาทแอดว่าแม็กโทเนี่ยดีนะ เซอร์เบียครับจะชนะเดนมาร์ก สามหนึ่ง นะครับแม้ว่าจะมีฮอยลุนแม้จะมีคริสเตียนเอริกเซนนะครับแต่แอดว่า น่าจะใช้โอกาสเปลืองนะฮะ และว่าลาโควิชเนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือทีมชาตินะวลาโควิชแล้วก็มิโตรวิชเนี่ยเล่นหน้าคู่กันด้วยก็คงจะ ช่วยเหลือเซอร์เบียได้เยอะครับสเปนครับชนะสวิตเซอร์แลนด์ สี่ศูนย์ ครับบัลแกเรียนะครับจะแพ้เบลารุส ศูนย์หนึ่ง ครับคอสโวครับจะชนะลิทัวเนีย สามศูนย์ เนี่ยครับลักเซมเบิร์กจะแพ้ให้กับไอร์แลนด์นะครับ สามศูนย์ นะครับส่วนคู่ที่แปดนะฮะก็อย่างที่บอกกันนะครับก็จะเป็นคู่ที่เราเว้นเอาไว้ให้ทุกคนนะครับไปทายสกอร์กันนะครับ เราจะแจกเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมถ้าทุกคนทายสกอร์รวมได้ถูกนะสมมุติว่า สมมติคนดูคิดว่าโรมาเนียนะครับ จะยิง สองนะครับไซปรัสจะยิงหนึ่งเนี่ยทุกคนก็บอกเลยสกอร์รวมเนี่ยสามเม็ดนะครับผมเป็นประมาณนี้นะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไป บอกในกลุ่มได้เลยนะครับง่ายๆครับแค่ แอท บี เอส สี่ สี่ นะครับ แอท บี เอส สี่ สี่ นะครับหรือว่าใครแบบว่าไม่เป็นจริงๆก็เข้าไปในกลุ่มสอบถามได้อีกในกลุ่มก็มีคนพร้อมตอบให้เสมอนะครับ อย่างที่บอกนะฮะอย่าลืมไปทายกันเยอะๆนอกจากที่เราจะได้ร่วมกิจกรรมกันแล้วครับในกลุ่มเนี่ยก็ยังมีแบบว่าทีเด็ดแนวทางให้ทุกวันนะครับเอาแบบว่าลึกกว่าที่แอดเอามาพูดอีกบางทีแอดมาพูดเนี่ยแค่ผิวๆแค่เผินๆนะครับแต่ว่าในกลุ่มเนี่ยจะมีแนวทางมีทีเด็ดที่ลึกกว่านะครับทั้งเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่าตามทีเด็ดนะครับบอกเลยว่าบวกเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนโอเควันนี้นะครับเดี๋ยวแอดขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปแอดเข้ากลุ่มเบิกสกอร์นะครับ แอท บี เอส สี่ สี่ แอท บี เอส สี่ สี่ ถ้าแอดแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะเพื่อมาดูคลิปใหม่ของเราได้ทุกวันนะครับในช่องของเบิกสกอร์ใน YouTube ของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ